สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแกงค่ะ
ใช้ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับงาน Pathum car show ครั้งที่เจ็ดใช่ค่ะ
Pathum style car show ครั้งที่เจ็ดครับผมกับ เจ็ดกิจกรรม
ใช่ค่ะ ครั้งที่ เจ็ด เจ็ด กิจกรรมนะคะสำหรับงานนี้ก็จัดที่ปทุมสปีดเวย์นะคะเจ้าเก่าของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม
ก็
ใช่
เอ่อเรียกได้ว่ามีกิจกรรมให้เล่นถึงเจ็ดอย่าง
เยอะแยะมากมายเลยหลากหลายเลยแล้วได้ข่าวว่าพวกรถที่เขาซุ่มๆทำกันเนี่ยเขาก็จะมาเฉิดฉายงานนี้กันเลย
อืม ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะคะ ว่ามีใครซุ่มโปรเจกต์อะไรไว้บ้างเนาะแล้วก็เห็นเขาว่ามีทั้งประกวด
ใช่ ใช่แล้วก็
เนาะสวยงามมีแข่งขัน
สวยงามใช่ แข่งขันก็มี drag มี gymkhana
อืมค่ะก็
อะไรพวกนี้ด้วย
เยอะแยะมากมายนะคะงานเต็มลานเลยรถ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูรถโซนต่างๆกันค่ะ
ครับผมตามกันมาครับ มาดูรถสวยๆนะครับ นี่เป็นโซนของพวกกระบะ
อืม
อ่าหลากหลาย
เดี๋ยวเจอคันไหนอันนี้น้องแกงสัมภาษณ์หน่อย
ครับผม อันนี้วีโก้วีโก้
อ่า
อ่า
วีโก้นะครับโตต้าช่วงนี้มาแรง
ครับ ตามสไตล์ห้องเครื่องโล่งบลูทูธ
ไปค่ะ ไปต่อ
อ่ามาไล่ดูนะครับนี่
นี่นะคะ นอกจากเป็นกระบะธรรมดากระบะตู้อย่างนี้ก็มีนะ
นี่คือตู้เย็น
ตู้เย็น
เย็นจริงไหมครับ
ต้องพิสูจน์อ่ะ
<laughs> นี่ดูสีดีกว่า นี่นี่ดูสี
อ่า
นี่นี่ดูดูสี สีเหลือบ
เหลือบเหลือบม่วงม่วง
อ่า
ๆ แล้วแต่ว่าจะโดนแดดโดนแสงเนาะ
อ่า ไม่ต้องถามว่ารถใครนะ
ใช่ ไม่ต้องถามรถใครเลย
มีบอกเลยเรียบร้อย
ทั้งชื่อและหน้า ไม่ผิดตัวแน่นอน
<laughs>
ก็เนาะจะมีหลากหลายสไตล์ แล้วแต่ความชอบ
ใช่ครับ มีนี่อย่างอีโซเชฟ
อืม
นี่เขาเรียกงานรวมกระบะเลยนะเนี่ย
ใช่ๆเหมือนจะเป็นงานรวมกระบะเลยเนาะเพราะส่วนใหญ่นี่กระบะจะค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ค่ะ <laughs> หลากหลายสไตล์การแต่งครับ เดี๋ยวนี้มีมีหมดนะ แบบพวกแต่งหมอบแต่งอะไรอย่างเงี้ย มีหมด
อืม
มีแต่งฮุบ
ก็สำหรับงานปีนี้ก็เป็นปีที่เจ็ดแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะส่วนใหญ่ก็
ปีนี้เป็นปีที่เจ็ดละ
ตอนนี้ก็
เตรียมพื้นที่
เตรียมพื้นที่ใช่ค่ะกำลังปูพรมสำหรับน้องที่มาใหม่
ครับ นี่ เซ็ตเซ็ตมาแล้วครับนี่เบรกใหญ่อ่า
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวมาลองสัมภาษณ์เจ้าของรถกัน
เดี๋ยวลองมาสัมภาษณ์กันดู
อ่าสัมภาษณ์หน่อยฮะสัมภาษณ์หน่อย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
เอ่อเฟียสครับ
อ่าอยากอยากสอบถามเกี่ยวกับแนวทางการแต่งรถหน่อย
ครับ
ได้แรงบันดาล ใจมาจากไหนยังไงบ้างเอ่ย
เอ่อแรงบันดาลใจคือส่วนตัวผมเป็นชอบชอบเอ่อเป็นคนชอบสีส้มอยู่แล้ว
อืม
ก็เลยให้คนให้พี่คนที่ทำให้เขาเนรมิตออกมาให้ครับ
อ๋อเน้นไปทางโทนส้มเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ แต่บางบางอย่างที่มันเป็นสีทองคือมันหาไม่ได้ <laughs> ใช่ใช่ครับ
มันหาไม่ได้จริงๆแล้ว
อืม
ช่างนนท์ไวลิ่งครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะขอบคุณนะค
ฮะ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ะ ไปค่ะเราไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เขาก็มีไอเดียไม่เหมือนกันเนาะแต่ละกลุ่มแต่ละคันเนาะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา
รถเยอะมากนะ
ใช่ สวยๆทุกคันเลย
ส่วนใหญ่นะอ่ารถกระบะที่แต่งอ่ะ
ค่ะ
ทุกคันเขาเน้นห้องเครื่องสวยหมดเลยนะ
อ่าใช่ใช่เท่าที่เราสังเกตเห็น
แล้ว งบประมาณเนี่ยในห้องเครื่องแต่ละคันที่ทำนะ ในในแต่ละชิ้นที่เนี่ยโอ้โหหลายตังค์
อืม
ไม่แพ้พวกรถเก๋งเลยนะเนี่ย
อืมกี่โมงแล้วอะคะพี่
ห้าโมงครึ่งค่ะ
แดดยัง
ตอนนี้เราอยู่ที่โซนบูธสปอนเซอร์นะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่ามีสปอนเซอร์ท่านไหนบ้างนะคะเรียกได้ว่าเยอะแยะหลากหลาย
ใช่ นี่นี่เดี๋ยวเริ่มนี่เลย
ไปค่ะนี่คันนี้
นี่นี่มา หน้ายาว
อี ซี ยู Shop
นี่น่าจะ อี ซี ยู
อี ซี ยู Shop
ครับลายนี้เจ็บมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ดุ๊กนะคะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับ วันนี้ อี ซี ยู Shop มีอะไรมาโชว์บ้างครับ
หลักๆก็จะเอารถมาสองคันครับก็จะเป็นคันหน้ายาวเครื่อง
ครับ
สอง เจ ที่ สองพัน กว่าม้า
สองพัน กว่าม้าเลย
ที่วิ่ง หก คันแรกในประเทศ
โอ้เยี่ยมเลย
ครับผมแล้วก็อีกคันหนึงเป็นคันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งแต่งเสร็จครับ ก็เป็น Hilux Champ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้
อ๋อ ครับ
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูเนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์ก่อน
แหม ครับผม
ได้เลยครับผม
ครับ
แล้วก็มีบูธก็จะมีพวกสินค้าที่เป็น ยี่สิบ ปีครับ
ครับ
อ๋อ
มีแว่น มีเสื้อ มีมุมีน้ำหอมอะไรพวกนี้ครับเอามา
ครับ
แล้วก็สินค้าทั่วไป
ในงานนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับ
ก็ลดประมาณเท่าไหร่ดีอะพี่ อ่ะสิบสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อน
อ่าสิบเปอร์เซ็นต์ไปก่อน
อ่าเปอร์เซ็นต์แต่ก็นี่ไม่ได้ไลฟ์นี่
อ่า
ไม่ทันแล้ว
อ่ะ
แค่บอกไว้ แค่บอกไว้เฉยส่วนมากไปงานก็จะประมาณนี้ครับสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ แล้วถ้านอกงานนะคนตามมาบอกว่าเออเห็นจากในคลิปแล้วแล้วสนใจสินค้า
เอ่อเข้าไปดูใน TikTok Shop ดีกว่าครับ
ครับผม
อ่า น่าจะมี
อ่า
มีโปรโมชั่น
โปรโมชั่นนู่นนี่นั่นในเพจอะไรพวกนี้เราก็จะมีออกมาเรื่อยๆ
ครับผม
ช่องทางติดต่อ
ก็จะมีทุกช่องทางครับ
อ่า
ที่เขียนว่า ecu shop official
อ่า อี ซี ยู Shop
จะเป็น ของเพจแท้ทั้งหมดครับของ
โอ
ครับ
อี ซี ยู
เคค่ะ อี ซี ยู Shop official โอเค
official ครับ Facebook YouTube TikTok ทุกอย่าง
ไป ติดตามกันได้
ไอ จี
ครับ นี่คือรถที่อยู่ในกระแสตอนนี้เลย Hilux Cam
คันนี้นี่เอง
ใช่อันนี้ของ อี ซี ยู อันนี้ก็เป็นเป็นอีกแนวหนึ่งที่เขาแต่งอยู่
ไม่จริงฮะ ไม่ใช่
หลายคนยังไม่ได้ครอบครอง
ใช่ยังรอกันอยู่อีกเยอะเลย แต่ตอนนี้มีหลายแนวแล้วนะ
พนักงานทรงซ้อน
มีทำเป็นหกล้อก็มี ทำเป็นยกดำก็มี
ถอดไม่ได้
อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูเนาะว่าจะมีแบบไหนบ้าง
ก็ฝาก
นี่ก็เป็นส่วนของรถรถที่เข้าโชว์ในงาน
Pathum ธานี
อันนี้ก็เป็นพวก
นะครับ
นิสสันพวกสองร้อย อ่าอันนี้
ครับ
มีพวกลัมโบมีอะไรเงี้ยนี่นี่นี่
โตโยต้านะคะ
เอ๊ะคันนี้คุ้นๆนะเนี่ย
คุ้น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 
คุ้นๆนะเนี่ยคันนี้
ใมากนะครับ
Super Revo เนี่ย
และแล้วเราก็ได้เจอพนักงานส่งซอเข้าไปแล้วครับ
ว่าแล้วนี่ของไทยจิต
พนักงานส่งซอ
ไทยจิต
น่าจะมีกี่บาทเมื่อกี้
ข้อมือนะ
ครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่บูธโฟตัน
ครับผม
ครับผมอยากให้ช่วยแนะนำนิดนึงครับเรื่องของผลิตภัณฑ์กับรถแข่งครับผม
ได้เลย เอาอย่าง อย่างแรกเลยผมแนะนำตัวเองก่อนแล้วกัน
ครับ
ผมตุ๋มติ๋มบัณฑิตรัตดาแย้มครับผม
ครับผมสุภชัยคงมั่นต้นคำมะเร็วครับ
อ่า ปีนี้ตุ๋มติ๋มมีคู่แล้วครับ แล้วปีนี้เราจะมาเจอกับสายควันดำกันกับผมและพี่ต้น
ครับ
ในทีมโฟตอน Racing Team by รวมช่างชิงโกง
อ่าต้นคำเร็วครับอ่าวิ่งกระบะ class A ก็เปิดเทอร์โบกับรายการ พี ที วิ่งในทีมโฟตอนครับโฟตอน Racing
ครับผม
เฟซบุ๊กต้นคำเร็วด้วยครับอ่าติดคือติดตามติดตามได้หมดครับ ปีนี้รับรองสนุกแน่นอนครับ
ครับผม
อ่าปีนี้ปีนี้คือผมใช้อ่าเป็น สิบห้า สี่สิบ ของโฟตอนครับครับ ก็ ที่ที่ผมใช้ก็เพราะว่าคือดีเซลเนี่ยมันมันผมใช้รอบเพิ่มจากของเดิมแล้วก็ใช้ boost เยอะขึ้นสำหรับรถเดิมๆอะครับ ใช่ เพราะว่าผมคิดว่าตัวเนี้ยคือเหมาะที่สุดแล้วครับ ที่ที่ลองใช้อะครับ
ถ้าจะติดตามอะครับต้องติดตามกันช่องทางไหนได้บ้างครับ
เอาเพจของทีมก่อนเลยแล้วกันแล้วกันนะครับ ก็คือโฟตอน Racing Team ครับผม แล้วก็เฟซส่วนตัวก็คือบัณฑิตและแย้มครับ แล้วส่วนของพี่ต้นนี่ก็เป็นต้นของมาเร็ว ยังไงฝากติดตามเราสองคนกันด้วยนะครับ ลงรายการระดับประเทศทั้งหมดเลย อ่าแล้วก็เพจของซูเปอร์เทอร์โบเพจของไทยแลนด์ซูเปอร์ซีรีส์แล้วก็พีทีแมทตอนอ่าสามรายการนี้เจอพวกเราแน่นอนนะครับ แล้วยังไงฝากดูแล้วกันว่าผมจะโม้ได้ขนาดไหน
ครับฝากติดตามเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เชียร์ผมด้วยนะ ขอบคุณครับผมครับ
อันนี้ทำงานอร่อย
ลงคะแนนรถประกวดนะครับเรียนเชิญที่บูธละหนึ่งท่านนะครับบูธละหนึ่งท่าน เจอกันหน้าเวทีนิดนึงครับ
พี่ก๊อฟลักกี้แจ้งมาแล้วนะครับเวลานี้นะครับ
ขอบีบงานนิดนึง
หน้าเวที
รถอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไป ดูเรื่องของการบีบรายละเอียดการให้คะแนนในรถประกวดนะครับขอเชิญตัวแทนของสปอนเซอร์นะครับ
น้องเขี้ยวกุด
บูธละหนึ่งท่านนะครับที่หน้าเวทีเวลานี้ครับ
เอ่อ ฟีโน่เมื่อกี้เนี่ยที่ผู้หญิงขับไปอ่ะน้ำมันรั่วนะครับ ระวังไฟลุกนะครับกลิ่นน้ำมันรั่วเป็นทางเลย
Honda Civic หนึ่งขอไข่ชอชิง เจ็ดศูนย์ศูนย์ ประกาศหลายรอบแล้วนะครับ เลื่อนรถให้ก่อนนะครับ รถเขาออกไม่ได้นะครับตอนนี้ ขอบคุณมากนะครับหนึ่งขอไข่ชอชิง เจ็ดศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับกอล์ฟลักกี้ครับ
ไม่รู้อ่ะหมอจับผ่า
วันนี้เราอยู่ในงานอะไรครับ
เอ่อตอนนี้เราอยู่ในงาน Pathum style car show ครั้งที่ เจ็ด ครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างคะสำหรับงานวันนี้
โอ้ ถือว่า
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
peak มาก คนเยอะเต็มทุกทุกที่ทุก
บูธละหนึ่ง
ทุกอาณาเขตเต็มหมด เพื่อนเพื่อนๆเยอะมากครับ
นี้นะครับเดี๋ยวจะ
แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ยวันนี้
เอ่อวันนี้ก็ตามสโลแกนนะครับ
ค่ะ
ปีที่ เจ็ด เจ็ด กิจกรรมนะครับ ก็จะมีโชว์รถนะครับ ประกวดรถนะฮะแล้วก็มี festival งานวัดเอ่อ gymkhana ครับผม ประกวดรถ เฮ้ย ประกวดรถไปยัง
ประกวดแล้ว
อ่าประกวดไปแล้วใช่ไหมก็จะมี drag นะครับเอ่อจิมไปยัง
จิมไปแล้วจิมไปแล้ว
แล้วก็ปาร์ตี้อ่า
ปาร์ตี้ปิดท้ายใช่ไหม
show and party ใช่ใช่ครับ
โอเคก็ใครยังยังมายังมาตอนนี้ก็ถือว่า
โอ้ยทันทันครับ
ใช่ไหม
ทันครับ เพราะว่าเราจะปิดประตูตอนสี่ทุ่มครึ่งครับ
สี่ทุ่มครึ่ง
ใช่ครับผม
โอเคค่ะก็สำหรับ
โอชิเป็นเหตุครับ
ติดตามผมเหรอ
อ่า
อ่า
ติดตามได้
ก็ Facebook ครับ Lucky Shop Racing ครับผม ครับผม
ฝากด้วยนะคะ Facebook Lucky Shop นะคะ
ครับขอบคุณกับงานก็เพจ Pathum style car show ครับผมได้
รวมกันทีไร
ฮะ
บรรลัยตลอด
อ๋อ ฝากถึงแฟน
แฟนๆหมายถึงแฟนผมเหรอ <laughs> ก็ฝากฝากถึงเอ่อคนที่ติดตามเพจ Pathum style หรือว่าเพจลัคกี้นะครับ ก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยครับ แล้วก็เราจะพยายามสร้างงานแล้วก็สร้างผลงานที่ดีให้สู่สาธารณะให้มากที่สุดครับ ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมเอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ครับ
ผมโอสมาคมรถแต่งครับ
ครับ
เบาเสียงลงอีกนิดนึง
งานเนี้ยมุมมองของของในฐานะที่เป็นสื่อ
ครับ
มองงานเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆ เป็นงานที่ติดตลาดแล้วแหละ
ครับ
เพราะว่าจัดมาถึงปีที่ เจ็ด แล้ว
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าเป็นงานที่หลาย ๆ คนชอบ เพราะว่าเป็นการที่รวมตัวรถมาได้ครบเลย
ครับ
สมมุติบางงานเนี่ยถ้าเกิดแบบบางทีจัดใหม่ๆเนี่ยมาถึงปุ๊บอาจจะขาดรถบางรุ่นบางบางสไตล์ไป
ครับ
แต่ที่เนี่ยเหมือนเป็นการรวมรถทุกสไตล์ไว้ได้ มันก็เลยเป็นการที่ว่าถ้าเรามางานเดียวเนี่ยเราจะได้เห็นรถที่หลากหลาย แล้วก็บูธสปอนเซอร์ก็เยอะของแจกก็เยอะ ของแปลกๆมีทุกปี เหมือนแบบว่ารถแต่งแต่ละคันเนี่ยพยายามอั้นไว้
อ่า
แล้วก็รวมตัวมาออกทีเดียวแบบเหมือนโชว์ในงานนี้อะไรเงี้ยครับใครอยากเห็นรถแปลกๆก็มางานนี้ได้
ครับเหมือนซุ่มแล้วมา
ใช่
เฉิดฉายเลย
ก็มาซุ่มโปรเจกต์เอาไว้แล้วก็มาเปิดตัวที่นี่เนาะ
ใช่
ก็อย่างที่เราเดินดูกันก็หลากหลายจริงๆเนาะไม่ได้มีแค่กระบะหรือว่าไม่ได้มีแค่เก่งเนาะมี
ใช่
ฝั่งนี้ไม่ต้องถามเรื่องรถถามเรื่องพริตตี้
ก็
เป็นไงบ้างคะสำหรับพริตตี้งาน
มาประมาณ สองชั่วโมงแล้วก็เดินดูพริตตี้ครบทุกบูธแล้ว
อ่า
ต้องบอกว่างานนี้มีประกบพริตตี้ด้วยนะ
อ่า
แล้วก็กิจกรรมเยอะมากๆนะ
ครับ
ผมก็เดินล่อนตามบูธก็ได้ของติดไม้ติดมือ
อืม
นะใครที่มางานก็อย่าลืมเดินดูบูธด้วย
ของติดไม้ติดมือนี่หมายถึงเบอร์โทรพริตตี้อ๋อ
หมวกเสื้อไม่ใช่
โอเค
เราเราเราไม่ขอไลน์พริตตี้
อ๋อ
เราขอไอจี
อ๋อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
มันกว้างกว่าเนาะ
กว้างกว่า
ฝากติดตามครับทาง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok ครับ ของ r o s i n g Thailand ครับ
ครับผม
ครับ
ครับก็ฝากติดตามสมาคมรถแต่งนะครับที่ Twitter นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ OnlyFans
งานรอคนเดียวเนี่ย
โอเคค่ะ ก็ฝากไปติดตามกันได้นะคะ
ครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่
อ่านแดกดีเซลครับ
นะครับ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศงาน
ก็ตั้งแต่มาก็เดินขาปวดมาแล้วตอนนี้ รถเยอะมาก
รถเยอะมาก
นะแล้วคนเยอะมากเลยครับ
เตรียม
ก็จัดงานค่อนข้างดี
เตรียมความพร้อมเข้าสุดท้าย
ให้มีแบบพื้นที่ให้คนมาโชว์รถ
ครั้งสุดท้ายนะครับ
ชอบโซนไหนเป็นพิเศษครับ
โชว์
จริงๆชอบก็จริงๆทุกตรงอะพี่ แล้วก็ชอบแบบมีมีให้ลอง test drag กันนิดนึงอะไร
มีกิจกรรมให้ได้ลองเล่นเนาะ
มีเพราะมามาเรามาจอดแบบนี้เฉยๆมันก็ไม่ได้นะเซียนเออก็ก็เอาหน่อย
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เออเข้าท่าเข้าทางอะไรเงี้ยก็ติดตามเราช่องเราแดกดีเซล Channel แล้วก็แดกดีเซลไทยแลนด์ครับพี่ก็เกี่ยวกับอ่าวงการดีเซล drag อะไรแบบนี้ครับ
ผมเริ่มไม่ค่อยชอบ
ก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้ค่ะ
ได้ครับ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 
ค่ะ
มันเป็นสไตล์ที่เหมือนกับว่าแต่งแบบเรียบเรียบ
อ่า
เรียบง่ายครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบบูล้างผลาญ
อืม
อ่า
บางคนก็จะบอกว่ารถเดิมเดิมจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อ่าอะไรประมาณนี้
โอเคค่ะ
ครับก็มีหลากหลายมีสื่อมีอะไรเงี้ยต่างชาติก็มากันเยอะ
ใช่เราเห็นเนาะสื่อต่างชาติมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่อนข้างเยอะครับ
ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นที่ให้ความสนใจของหลาย ๆ หลาย ๆ ท่าน
ใช่ อย่างเราเดินเดินเนี้ยเราเจอเราจะคุ้นหน้า
ใช่
บางคนไม่คุ้นหน้าเพราะสื่อเขาถือกล้อง ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าใช่ไหมกล้องบังอยู่อ่าโอเค
ครับ
ตรงนี้จะเป็นโชว์เอ่อโซนโชว์รถสวยงาม
น่าน่าจะเป็นเหมือนพวกรถอ่ายุโรปอย่างงี้ขวานี่ก็เป็นอ่า
เนาะ น่ารักอ่ะ
นี่ก็เป็นอีกแนวครับอันนี้นี่ก็โซนเนี่ยเขาก็จะเป็นโซนของเขามา ขึ้นมาสามท่อเลย
แต่ละคันเนาะไม่ธรรมดาทุกคันนะคะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นอะไรเครื่องเสียงแน่นอน นี่นี่นี่ดูโซนนี้
โซนนี้โซนนี้โซนนี้
แท็กซี่ซิ่งก็มีนี่เห็นไหมอ่า
อ่า
ครับ
ก็คือถึงจะขับแท็กซี่แต่ว่าใช่ไหมมันคือความชอบเนาะ
ใช่ ใช่มันคือความชอบครับของพวกนี้อยู่ใน ดี เอ็น เอ อยู่แล้ว
เนาะเราก็ไปด้วยกัน
ครับ
ทำงานด้วยทำในสิ่งที่เราชอบด้วย
ใช่ เพราะว่าไม่ว่าเราจะใช้รถอะไรรุ่นไหนครับ จริงๆเราก็สามารถแต่งได้เหมือนกันหมด
เนาะ
อ่าทุกคนก็จะมีสไตล์ของตัวเองครับในหลาย ๆ รูปแบบ
ค่ะนี่ก็
หลากหลายครับ
หลากหลายมาก
อ่าเนี่ยนี่นี่
นี่จอดเต็มพื้นที่ของปทุมสปีดเวย์หมดเลยเนาะ
อ่านี่เดินไปเดินมาปวดขา
ใช่ ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเดินจากด้านหน้าด้านหลังนี่
ใช่ครับ นี่เนี่ยพอพอเลยจากโซนของกระบะนี่ครับก็จะเป็นโซนรถตู้ละ
อืม
อันนี้จะเป็นแนวแนวแบบครอบครัวนะ
รถตู้
รถที่ใช้งานได้
ค่ะ
ครอบครัวได้เนี่ยครับ meeting ได้ทุกอย่างเลยแล้วเขาจะมีเป็นกลุ่มของเขากันเลยนะของรถตู้อะ
เป็น car club ของเขาเนาะ
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็ดูครับ
สีสวยๆเนาะก็มีหลายแบบเลย
ใช่ มีหลายแบบหลายรูปแบบ ambulance ก็มี
อ๋ออย่างที่เราบอกกันนะคะว่างานนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดหรอกว่าจะต้องเป็นรถรุ่นอะไร
ครับ
เนาะถ้าเท่าที่เห็นก็คือมีหลากหลายรุ่นมีทุกรูปแบบจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนี่รถตู้อย่างนี้รถเก๋งเนาะ
ใช่ ครับ ครับเนี่ยมองลองมองไปอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยมากเลยไปแนวตรง
สวยมากใช่เขาจอด
สวยมาก
เลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับลงเองได้เนาะอ่าดูแลน้องหน่อยฮะเหงื่อแตก
อืม
แม่ดูคันนี้นี่
พี่แบงค์ลุย
โอ้โหนี่
มาจากอุดรธานี
ครึ่งครึ่งหน้านี่เคฟมาเลย
อืม
ไม่ใช่เคฟขนมนะเคฟล่า
เชฟเชฟล่าเจ้าของไม่อยู่เนาะ
อืมเจ้าของไม่อยู่เนี่ยสีแต่ละสีเนี่ยดูโอ้โห
ใช่ ค่ะ
เจ็บเจ็บทั้งนั้นเลยนี่นี่นี่โซนฟอร์ดเนี่ยหานี่น้อยนะ เราจะไม่ค่อยได้เห็น
ไม่ค่อย
ไม่ได้เห็นบ่อยนะที่ฟอร์ดเขาจะแต่งกันเยอะๆเนี่ยแล้วนี่เครื่อง
ใช่ค่ะ
K นู่นก็ K เห็นไหมหลากหลายนี่ถ้าเราไปเจอตามถนนนี่ไม่รู้เลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าดูด้านภายนอกเขาอาจจะแบบว่า
ใช่
ดูไม่ออกเนาะต้องแบบ
ใช่ขับขับอยู่ก็คงแปลกใจทำไมเหยียบยังไงก็ตามไม่ทันสักที
ใช่
เคทั้งนั้นเลย
ใช่เนี่ยเราดูเคไล่เค
ก็คือเรียกได้ว่าถ้าปิดฝากระโปรงลงนี่ก็คือดูไม่ออกละ
ใช่
ว่าใครทำอะไรมาบ้างนะ
ใช่ นี่นี่อันนี้อันนี้เซ็ตเทอร์โบนี่แล้วก็เปลี่ยนไอดีอ่าอันนี้จะเห็นเหมือนเดิมๆ
อ่า
น่าจะ
สี
นี่
เบาได้เบานะพี่อันนะ
มันมันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาเขามางานกันทีก็เหมือนกับอ่าได้เจอกัน
มาเพื่อเจอกันมา
ได้ปิ้งมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาสังสรรค์
นี่นี่นี่คือสไตล์ของเขาเลย นี่คือรถ
สปีดแวร์
อ่า
สปีดแวร์
ใช่
เหมยหลิน
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงมุมอื่นกันต่อ
ไปค่ะ
มันมันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัว
ค่ะ
ใช่ไหมเวลาเขามางานกันทีก็เหมือนกับอ่าได้เจอกัน
มาเพื่อเจอกันมา
ได้ปิ้งมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาสังสรรค์
นี่นี่นี่คือสไตล์ของเขาเลย นี่คือรถ
สปีดแวร์
อ่า
สปีดแวร์
ใช่
เหมยหลิน
อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูตรงมุมอื่นกันต่อ
ไปค่ะจากรถตู้ธรรมดาแล้ว รถตู้แช่ก็มีนะคะ รถตู้เย็น รถตู้เย็น
สองนาทีครับคะแนนรอบแรก
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องเสียงด้านหลังมีเครื่องเสียงแต่งซิ่ง หลากหลายหลากหลายจริงๆ ไม่คิดว่าจะได้เห็นรถตู้ตู้แช่ในงาน
เมื่อกี้รถตู้ไงเลยมาปุ๊บเป็นตู้แช่
เป็นตู้แช่ ก็เนาะไม่คิดว่าจะได้เห็นในงาน meeting เหมือนกัน
ใช่ นี่โอ้โหแล้วโซนนี้เยอะนะนี่
ใช่ค่ะไป
ดูเนี่ยดูดิเต็มไปหมดเลย
อ่าแจ๊สนี่ตรงนี้
นี่นี่มีมีฮอนด้านี่
ท่านไปรับกระดาษตรงนี้แบบนี้นะครับได้ที่ กองบริการผมว่าเอามาที่นี่ง่ายกว่า นะเดี๋ยวเราเอามาให้ที่นี่นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยใครมีแล้ว
สีสันแต่ละคันนี่ก็จีจีทุกคัน
ใช่
ไม่มีซ้ำกันเลยเนาะแต่ละคันก็คือเขาก็มีเอกลักษณ์ทุกคันตามความชอบของแต่ละ
ใช่แล้วดูนะส่วนใหญ่รถเนี่ยรถรถแต่งยุคนี้นะเขาจะเน้นเป็นพวกสีเยอะๆสี
คน ใช่ จะเห็นลายแปลกๆ รถบางคันก็มีสติกเกอร์ลายน่ารักน่ารัก
อ่า เนี่ยดูมีไฟมีอะไรห้องเครื่องเนี่ย
ค่ะ
เทรนตอนเนี้ย เทรนตอนเนี้ยรถรถกระบะเนี่ยแต่งแต่งเยอะมากนะแต่งกันทุกจุดนะ รถเก๋งเนี่ยเดี๋ยวนี้เทรนของรถเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้ารถรุ่นใหม่ๆก็จะมีเป็นพวกเบรกช่วงล่างโหลดจัดทรงอะไรอย่างงี้แต่พอเป็นกระบะปุ๊บเนี่ยเขาลามไปห้องเครื่องทุกอย่าง
ใช่ ส่วนใหญ่เนาะกระบะเราจะเห็นแทบทุกคันเลยเปิดฝากระโปรงโชว์ห้องเครื่องกัน
ใช่
จัดเต็มมาก
นี่อันนี้ก็เค
โอ้โหคุณพระช่วย อยู่ให้ถึงรอบสองนะเต้นขนาดเนี้ย มาให้รอบสามเลยเหรอ น้ำสามเหรอลูกเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย จากทีมไหนนะเบคอน โอ้โห
เสร็จนี่พอเราวนมาเสร็จตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูที่สนามจิมคาน่ากันต่อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดู ด้านหลังเนาะ
ใช่
นาทีสุดท้ายครับด่วนเลย
ด้านหลัง
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นบูธสปอนเซอร์นะคะ
ใช่แล้วนี่เป็นส่วนโซนของเวทีที่เขากำลัง
เวทีกิจกรรม
มีกิจกรรมเล่นเกมแจกของรางวัลกันอยู่
ค่ะ
นี่คนให้ความสนใจเยอะพอสมควรเลยนะนี่อยู่เต็มเต็มหน้าเวทีเลยที่สำคัญคืออะไรไหมพริตตี้ตึมเลย
พริตตี้เพียบ
ยืนกันเต็ม
มีทุกบูธเพราะว่าเขามีประกวดพริตตี้
ใช่ใช่
จากโฟตอนนะครับนี่ต่อแล้วโตโยต้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะน้องๆเชิญพักผ่อนเปลี่ยนแบตเตอรี่ด่วนเลยค่ะ ขอเป็นถ่านแบบ
เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะพริตตี้
แบตลิโพมาเลย ทำงานคุ้มค่าตัวจริงๆ ลูกเอ้ย
นี่มอเตอร์ไซค์
เอาละครับ นับถอยหลัง สิบ วินาทีครับสำหรับการให้คะแนนรอบแรกครับ สิบ เก้า
แต่ว่า อย่างที่พี่ชัยบอกเนอะว่าส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เขาจะเริ่มเล่นลายแปลกๆกันนี่มีน้องเขี้ยวกุด
ไม่ต่อรอบสองมีเนาะห้า
นี่อย่างอย่างอย่างคันเนี้ย
ค่ะ
พี่พี่เห็นในคลิปอยู่
ฮะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้เทสเขาเอาเป็นกระบะ
โอเคสำหรับการให้คะแนน
นี่รุ่นเก่านะไม่ใช่รุ่นใหม่ที่เอามาทำ
รอบแรกเขาจะประมือให้สาวๆสวยหน่อยเร็ว
เรียกว่าเปลือยออกมาให้ดูเลยว่า
ใช่
เดี๋ยวกระดาษมาให้
ด้านในจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
แหมตอนเรียนไม่ตั้งใจอย่างนี้นะมึงนะ
ว้าวแท็กซี่
ใช่นี่
รอบแรก
นี่นี่ที่เขาเรียกเว้าแท็กซี่เนี่ย
หลังจากนี้
เขาจะเว้ากันอย่างนี้
ซื้อได้อยู่นะครับซื้อคะแนนได้อยู่
การเว้า
ผมใช้คำว่า
แต่
ให้มันจะเป็นการชี้
แต่ตอนนี้
นำพี่
ขนส่งไม่ให้ผ่าน
ซื้อคะแนน
ขนส่งไม่ให้ผ่าน
ใช่ขนส่งไม่ให้ผ่าน
อย่าไปซื้อประสบการณ์ครับ ซื้อความสำเร็จเลยครับ
นี่
นี่
คันนี้ของ
นี่นี่รุ่นนี่คุณปู่นี่คุณปู่
คุณปู่
สอง
ของ อี ซี ยู Shop
อ่าอันนี้ อี ซี ยู Shop ครับ
ค่ะ
คะแนนนำแล้วดวงละยี่สิบบาท
น้องส้มคันนี้ใช่ไหม คุณปู่
เนี่ยคุณปู่
อืม
อันนี้
ระดับตำนาน
จำไม่ผิดนะ เดี๋ยวกลัวผิด
เดี๋ยวก็ผิด
บี ยี่สิบสองเขาเรียก บี ยี่สิบสอง หายากแล้วเดี๋ยวนี้
อืมโอเคค่ะ
นี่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 สาวน้อยตกน้ำน้องแกกสนใจเป็นแขกรับเชิญไหม
อย่าเลยค่ะ
ไปนั่งแล้วเดี๋ยวพี่โยนให้
หนูว่าเข้าทุกลูก
เข้าทุกลูก
ใช่ ถ้าเป็นหนูไปนั่งตรงนั้นเข้าทุกลูกดูแล้ว
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวพี่จะเรียกบรรดาแถวๆนี้มาช่วยกันโยน
ดูแล้วจะแม่นมากค่ะก็มีกิจกรรมเนาะโยนปลากระป๋อง
ใช่
อ่ายิงตุ๊กตาสาวน้อยตกน้ำนะคะ
นี่มี
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็น
เป็นเหมือนธีมพวกธีมงาน
ยิงตรงว่าใช่ ไม่เคยเห็นงาน meeting มีบูธแบบนี้เนาะ
ใช่นี่เจ็ดกิจกรรม
เจ็ดกิจกรรมอ่า
นี่เราลืมนับเลยนะ
อ่า
กิจกรรมที่เดินเดินกันอยู่
มีกิจกรรมเจ็ดกิจกรรมเราก็ลืมนับเลยเนาะมีอะไร
รถมันเยอะมากไงพอมันเยอะมากๆ แล้วเราก็คราวนี้พอดูเพลินไม่ได้นับแล้ว ดูเดี๋ยวรถโชว์มากหุ้ยมีคันนี้
มีพ่นไฟ
เมื่อกี้มีพ่นไฟด้วย
มีพ่นไฟด้วยค่ะ
นี่คันนี้มีพ่นไฟด้วยนะ
มันอ่ะเลิกพ่นแล้ว
มีพ่นไฟด้วยเมื่อกี้ไฟขึ้นมาเลย
เมื่อกี้เอาพ่นไฟ
เออไฟลอยขึ้นมาเลย ตกใจนึกว่าไฟไหม้
โอเคค่ะส่วนโซนนี้ก็จะเป็นรถ car show เนาะ น่าจะเป็นโซนที่เขาประกวดสวยงามกัน
ใช่
ค่ะ ก็มีรางวัลแข่งประกวดสวยงามรถแต่งสวยงามด้วย
ใช่ครับ
วันนี้
นี่เหมือนกับเขาก็มาดูให้คะแนนกัน
ค่ะ ตัดสินใจยากเนาะ
ก็คือ ตอนนี้เอาง่ายๆอะแบ่งแยกกันง่ายๆรถประกวดจะจอดอยู่บนพรมแดง
ค่ะ อ่ะ
เนี่ยเราก็ดูได้เลยพวกที่อยู่พรมแดงเนี่ยแน่นอนคือรถที่เขาประกวด
ค่ะ
แต่ทีนี้ประเภทหรือแบ่งประเภทว่าเป็นประเภทไหนแบบไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย เมื่อกี้เราก็ลืมถามคุณก๊อฟ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรารอไปดูอีกทีหนึง
ใช่เดี๋ยวเราค่อยไปรอดูรุ่นว่าอ่าเขาขนออกมาแล้วมีกี่รุ่น
ใช่ค่ะ ก็ไม่แปลกใจเลยเนาะที่งานเขาเลิกห้าทุ่ม
ใช่
มาสัมภาษณ์
เต็มไปหมดเลยนี่นี่นี่
โอเคค่ะมา
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่
เอ่อกล้องครับ
ค่ะก็
เป็นผู้จัดการแข่งขัน King of Gymkhana ครับ
ครับผม
ครับผมครับ
เป็นไง
งานเป็นยังไงอะไร
คอนเซ็ปต์งานเป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
อ๋อ ครับ คือรายการแข่งขัน Gymkhana ในวันเนี้ยครับมันเป็นสนามที่ สาม
ค่ะ
คือปกติอ่ะเอ่อรายการของเราเนี่ยเราจะเป็นการแข่งขันเอ่อแข่งขัน Gymkhana ซึ่งซึ่งอันเนี้ยเราจะเรียกกัน King เอ่อ King of Gymkhana โซนภาคกลาง
ค่ะ
ครับก็คือจะเป็นรวมนักแข่งโซนภาคกลาง แล้วก็จริงๆในในชื่อเดียวกันเนี่ยก็จะมี King of Gymkhana โซนภาคเหนือ ซึ่งเขาก็จะหาแชมป์ ของเขาอะครับประจำภาคมาแล้วก็เดี๋ยวพอของเราเนี่ยเสร็จสนามสามปุ๊บเราก็จะมีการคัดเลือกที่สะสมกันมาสามสนามอะครับ
ประจำภาค
ครับ
มาเป็นแชมป์แล้วก็เอามา battle กัน
มา battle เพื่อเพื่อ
อืม
หาหาจะบอกว่าคล้ายๆ
หาแชมป์
All Thailand ก็ได้ก็คือหาสุดยอดของนักแข่งขัน gymkhana ที่มาจากทั่วประเทศครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้งาน
ครับ อ่าดีครับรถให้เอ่อรถมาร่วมแข่งขันกันค่อนข้าง
จะเยอะใช่
คับคั่งครับแล้วก็เยอะครับก็เลยอาจจะเลยมามืดนิดนึง
เลยมามืดนิดนึงเนาะก็อยู่กันตั้งแต่สว่าง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับก็แต่ก็นักแข่งก็สนุกสนานดีครับเพราะว่าอันนี้การแข่งขันเราเป็นแบบ battle นะครับ
ครับ
อืม
เอ่อมันถ้าเป็น gymkhana ในรุ่นปกติเขาจะแข่งกันแบบวิ่งคันเดียว
อ่า
จับเวลาของเราจะวิ่งเป็นแบบปล่อย
ครับ
ปล่อยคู่อืม
คู่กันแล้วก็ใครชนะแบบเหมือนกับแพ้คัดออกมันก็จะทำให้
อ่า
คนดูก็ลุ้นแล้วก็เอ่อนักแข่งเองก็ลุ้น
ค่ะ
ครับ
ครับผม ครับ
อ่าเห็นผู้จัดวันนี้วิ่งเหนื่อยมากเลย
<laughs> ครับก็แต่แต่ดีครับสนุกครับก็ก็จริงๆก็แล้วก็อยากเชิญชวนเอ่อ
อ่า ครับ
นักแข่งหรือว่าหรือว่าจริงๆเป็นน้องๆที่แบบใช้รถอะครับ
ครับ
จริงๆการแข่งขัน gymkhana มันไม่ได้น่ากลัว
ครับ
แล้วก็จริงๆมันไม่ได้ยากมันอาจจะยากเรื่องจำลายนิดนึงแต่ว่าเอ่อถ้าเข้ามาแข่งแล้วจะสนุกแล้วก็มันจะได้ทักษะเรื่องการควบคุมรถการเบรกรถการอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเอ่อในการแข่งขัน
ครับ
gymkhana ในวงการเนี้ย พี่ๆพี่ๆน้องๆทุกคนใจดีทุกคน
ค่ะ
เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวก็รู้จักกันคุยทักทายกันก็
ปรึกษาสอบถามกันได้ทุกเรื่องเนาะ
อยากใช่ใช่ใช่ครับก็อยากเชิญชวนครับเราก็มีเพจเนาะก็ King of Gymkhana ครับ search ที่ Facebook ได้เลย
ครับ
ครับเราก็ยังจัดอยู่แล้วก็ปีหน้าเราก็ยังจัดครับผมครับ
ครับผม
โอเคครับ
โอเคครับ
ฝากติดตาม King of Gymkhana ด้วยนะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณ
คะ
ได้ครับครับขอบคุณมากเลยครับ
มากเลย
ค่ะ
ครับผม
คืนนี้ไหวไหมฮะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับงาน Pathum style ครั้งที่เจ็ดเนาะ
ครั้งที่เจ็ด อ่า
เราก็ไปดูกันมาครบเจ็ดกิจกรรม
ครบ เจ็ดกิจกรรมแล้วก็ตามที่เราพาไปดูเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนอะครับก็ลองติดตามกันที่ MOeMAG นะครับผม
ใช่ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ